Spooney KeyStore จำหน่ายคีย์ Origin และ Steam ส่งเร็วทันใจ และบริการสมัครไอดีเกมเซิร์ฟต่างประเทศและเติมแคชต่างๆ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ เอาล่ะก็สวัสดีกันด้วยวันนี้อยู่ในเกม Steel Ocean
โอ้เสียไม่ใช่เสียเชีย
เอาเหรอ
เชียนเชียน
อ๋อเชียนเนียนเออโทษ
To control a vessel, use the W,
มา มาจะเป็น
A,
หนามเลย
S, or D keys.
ใครมันยิงปืนเล่นวะ
อันนะครับ
Press the R or F key to issue a cruise order.
แล้วพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
หาไปขวาอยู่ฮะ
อ่า ยังแรกๆอยู่เลยอะ
ขวาเหรอ ขวาก็ได้ นั่นไง มาสโตะเห็นแล้ว <laughs> เห็นมาสโตะแล้วน่ะ
ฮะ
อ๋อ ถ้าเพื่อนเราจะเป็นสีส้มใช่ไหม
ใช่เพื่อนเราจะเป็นสีส้ม
ครับ ตามเพื่อนไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับฮาโลคอยชาแนลแล้วก็
และชนะผู้ไม่อยู่ไม่ใช่ไม่ใช่ดิต้องบอกว่าผู้ชายหัว
ชนะนะฮะ ผู้หายหัว
หาย
แล้วทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ
นั่นแหละ
ก็ได้แค่ไหน
พบศัตรูแล้ว
เนี่ย
อ้าว มันอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ไม่ ไม่เร็วนะ
ไม่ต้องรีบฮะไม่ต้องรีบ
กูเห็นชนะยิงไปแล้วนะ
ได้ตายทุกคนนะ
เลยตาย
เนี่ยว่าเห็นด้านซ้ายว่าใน minimap อ่ะ
เออ
เราต้องไป เก็บตรงนั้นอ่ะ แต่เพื่อนเรามันไปทำนี้อะไรตรงนั้น
ยิง โดน
เก็บ
โดนแล้ว
ไปด้วยไป ด้วย
Cannon's reload status is located under your sights.
เอิร์ธ
When green, it is ready to fire.
มัน ยิงมาแล้ว โอ้
โอ้โห ดาบแมปนี้แม่งเกาะเยอะว่ะ
มันยิงมาแล้ว
เดี๋ยวดิ
ล็อกเป้า
อืม
The enemy's warship
ทำค่า
โดน
location is shown in real time on the minimap in the bottom right corner of the screen.
โดน
Aiming at the enemy will display a red outline.
ข้างหน้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ล็อกเป้าล็อกเป้า ล็อกเป้าเร็ว ยิง
Use the mouse wheel or press the shift button to activate targeting mode.
โอ้โหเฮียแม่งเข้าไว ว่ะ
This will assist you when trying to aim.
มีบูทไหมเนี่ยมีบูทไหมเนี่ยโอ้โหตามไม่ทันนะเนี่ย
เออ โอ้โห
Target.
โอ้โหชิบหายแล้ว
Press the designated key to switch to battery to fire.
ชิบหายแล้ ว โอ้โหเพื่อนเราระเบิดไปแล้วครับจังหวะนี้
อืม
เอาไป ถอยโอ้โหโหโดนโดนโดน เออ
อ้าววะ ลาโลกไปแล้ว
มันตายแล้ว
ไม่ใช่เหรอ หาแล้วโอ้ผมก็กำลังจะลาโลกแล้วเหมือนกัน
ฝั่งนี้นี่อย่างเยอะเลย
ไอ้โดนลุมนะน่ะ ชนะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้แค่เข้ามาอยู่ในที่ปักธงเฉย
แล้วเราต้องทำไงต่ออ่ะ
หาเพื่อนพี่หา อ๋อต้อง
รอ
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 ดูเพื่อนคนอื่นไปก่อน อืม
โอ้ยเชี่ยเจ็บว่ะ
ดูผมนะครับ <laughs> ผมนี่ยังไม่ได้ยิงสักนัด <laughs> นี่เรามาทัวร์เล่นนะเนี่ย
มาตายฟรีนะ
มาอย่างสันติครับ
อะไรวะ3 นาทีเองเดี้ยงแล้ว
มาอย่างสันติครับ เรือชนเรือนี่โดนมันมี damage ไหม
มี
กดคลิกขวาเพื่อดูเพื่อนคนอื่น
ใช้แบล
นี่มันฮาโลคอย ทำอะไรของมันวะ โอ้โหเฉียวหน้าไปยิง
อี
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่
ดินั่นน่ะยิงมันยิงมัน ข้างหน้านั่นน่ะยิงมัน
ตอร์ปิโดด้วย
โอ้โหถ้าไปโดนมันช้า
เอาหมด แต่มันยิงได้ไกลไง
เอ้ยระวังระวัง
โอ้ยเจ็บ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 
เฮ้ยมันเข้าช่องแคบไปแล้วมันไปหาแล้วมาสโตะโดนลุมสองแล้ว
นั่นไง เพื่อนระเบิด ฝั่งมันเหลือใครบ้างวะน่ะ โอ้ อันนี้นะครับฮาโลคอยนะกำลัง
อุ้ยตอร์ปิโดมา
โอ้ โหเฉียวเลย
เฉียวหน้าไปสองนัดเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรเยอะเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยวหนึ่งลุมสี่
แล้วดูอยู่กลางดงนะครับ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เรียบร้อยโอ้โห โคตรแรงอ่ะ
มึง <laughs> เห็นไหมเห็นเลือดไหมเห็นเลือดที่หายไหม
เรื่องไม่ได้อะ ไหนไหน
โดน
ไม่โดนใคร
กูเป็นพวกเล่น cruiser ไม่ไหว
ไม่โดนด้วย เรียบร้อยครับฮาโลคอย
ไปก็ลาก่อนนะ ผมเป็นพวกเล่น cruiser ไม่ได้นั่นแหละต้องรีบให้พวกคนขึ้นเกียร์กัน
โอ้แล้วดูฝั่ง โน้นดิ ฝั่งโน้นนี่ยังโหดอ่ะ
คือฝั่งนู้นมันอไงพวกเราไม่แตก
กระจายกันหมด
เรามันกระจาย แต่มีคนยังไม่ออกจากฐานด้วย เยี่ยมจริง
ใครวะ
มันไปยึดไง อ๋อไอเนี่ยนะ AFK ปล่อยแม่งไป report แม่ง
เอ้าทำไมเพื่อนเรามันยิงกันเองอ่ะ
นะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อมีคน AFK ตรงนู้นนะฮะ
ๆอือ
นั่นอ่ะ ตายเรียบร้อย AFK ตอร์ปิโดโอ้โห2 ลูกแล้ว
ลูกนี้
อ้าวทำไมไม่โดน
แล้ว
โดนไหมน่ะ
โอ้ต่อไปโดนระยะประชิดปึ้งไปหนึ่งทีโอ้ไม่โดน
โอ้ อ้าวทำไมไม่โดนวะมันหลบได้ไง
ไอ้นี่ไงมันยังเป็นระยะที่ไม่ได้โดน damage จะมีระยะอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนทั้งหลังกันน่ะ
เอาตูดบานแน่นอน
โดนแน่นอน โอ้แม่งมีสเต็ปเว้ย วิ่งวนวิ่งวน แต่ไม่เห็นมันจะยิงเลยไหม
นี่ยิงแล้วยิงแล้ว โอ้โห
มันเปลี่ยนปืนอยู่ไงกำลังเล็ง
โอ
คนนี้ฉัน้ไม่มี CQC
ย
อุ้ยเยี่ยม
ตอร์ปิโด
เฮ้ยตอร์ปิโด
ไม่โดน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  damage
ไม่มีสัก
ไอเนี้ยก็ไม่โดนเหมือนกัน
มีตอร์ปิโดกระเด้งด้วย
อ้าวทำไมไม่โดนวะ
ก็บอกแล้วไงว่าระยะไอ้นี่ไม่ได้
หัวระเบิดเลยนะ
เป็น CQC ว่ะเป็น CQC ว่ะ
โอ้โห เดี๋ยวคนสุดท้ายครับจอดนิ่งอยู่
อ้าว
เฮ้ยเหลืออีกสอง
จบแล้ว มันยึดฐานเรียบร้อย
CU CU อ้าว
CQC CQC
เออ
มันแปลว่าการต่อสู้ระยะประชิด
จบเลยนะ6 นาทีนะคลิปนี้ บ๊ายบาย
อ่ะ
ไปตัดต่อเอา
Yeah.